สนับสนุนโดยยันมาเพราะความสำเร็จเริ่มต้นจากการเลือกที่ดีที่สุด ดีนี่ Sweet Dream Baby Lotion ผิวเนียนนุ่มชุ่มชื้นกลิ่นหอมผ่อนคลายด้วย Sweet Dream Tech
ทุกอุปสรรคทำให้เราแข็งแกร่งกว่าเดิม ผมที่ถูกทำร้ายก็เช่นกัน ใหม่ Dove Peptide Intense Repair ช่วยฟื้นบำรุงส่วนของเส้นผมที่เสียหายในระดับโมเลกุล เพื่อผมดูแข็งแรงขึ้น 10 เท่า ให้ผมสุขภาพดีกว่าที่เคย ใหม่ Dove
TOA สวัสดีครับ
ผมอยากทำบ้าน
พี่จะทำอะไรนะครับ
โอ้ยช่างมันเถอะ
บ้านช่างมันไม่ได้นะพี่
โน่นสึนามิ นั่นแสงเลเซอร์สีกันได้ไหม
ไม่ได้พี่กันได้แต่แดดแต่รู้ว่าซึม ถ้าโลกไม่แตก พี่จะมีข้ออ้างอะไร ที่จะไม่ดูแลบ้านให้ดีที่สุด
งั้นพี่เลือก TOA
เรื่องบ้านข้ออ้างไม่มี TOA นวัตกรรมที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้น
เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวฝน เดี๋ยวหนาว ดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ เป็นห่วงค่ะ
ทิฟฟี่บรรเทาหวัดที่มีอาการน้ำมูกไหลปวดศีรษะเป็นไข้
ทิฟฟี่แผงสีเขียว
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
วาสลีนกลูตาไฮยา ผสานกลูตาโกลและไฮยาลูรอน ประสิทธิภาพเหนือกว่าวิตามินซี 70 เท่า สัมผัสเซรั่มแตกตัวเป็นน้ำ ช่วยจัดการผิวหมองคล้ำ เผยผิวด้วยฉ่ำวาวใสเล่นแสง ด้วยกลูตาไฮยาสูตรใหม่
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ
ชมเลือก เอนฟาโกร A+
มันซ่อนร้ายนะบุหรี่ไฟฟ้า ทำสมองพัฒนาช้า
ยอมแลกปะ
อินโนบิกอยากให้คุณอินมากขึ้น อินกับการกิน ก็อย่าลืมอินกับสุขภาพ อินกับ Work Hard ก็อย่าลืมอินกับ Work Out อินที่จะ play ก็อย่าลืมอินที่จะพัก อินกับสิ่งรอบข้าง ก็อย่าลืมกลับมาอินกับตัวเองบ้าง อินกับอะไร ก็อย่าลืมอินเรื่องสุขภาพ อินโนบิกจุดเริ่มต้นสู่ชีวิตที่ดีกว่า Innobic Access to Excellent Life
สนับสนุนโดยเบลซิตเกิร์ดยาบรรเทาอาการแสบร้อนกลางอกอาหารไม่ย่อยเนื่องจากกรดไหลย้อนและลดกรดในกระเพาะอาหารชนิดน้ำอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยาเริ่มต้นตรงจุดผลผลิตตรงใจปุ๋ยตรามงกุฎปุ๋ยขยันทำงานทุกเม็ด ชาเขียวเนเจอรี่คัดสรรใบชาคุณภาพ1ยอด2ใบ
คุณผู้ชมคะเรามาติดตามสถานการณ์น้ำกันต่อนะคะอย่างที่เราทราบกันว่ากรมอุตุนิยมวิทยาประกาศเตือนนะคะว่าประเทศไทยเตรียมพร้อมรับมือกับพายุคาแมกีที่จะเคลื่อนสู่ประเทศไทยในวันพรุ่งนี้ทางฝั่งอุบลราชธานีและพี่อุ๋ยก็รายงานไปตั้งแต่ช่วงต้นของรายการว่าแต่ตอนนี้ คุณผู้ชมคะมีข่าวดีมาฝากสำหรับพี่น้องเกษตรกรไทยนะคะเพราะโอกาสดีของเกษตรกรไทยมาถึงแล้วค่ะยันมาจัดแคมเปญ Your Chance to Fly ลุ้นบินลุ้นโชคกับยันมานะคะเปิดโอกาสให้เกษตรกรได้เป็นเจ้าของโดรนการเกษตร XAG P100 Pro ค่ะในราคาสุดพิเศษเลยค่ะพร้อมทั้งลุ้นรับส่วนลดสูงสุดถึง 40% รวมมูลค่าของรางวัลกว่า 10 ล้านบาทเลยค่ะคุณผู้ชมคะง่ายๆตอนนี้เลยค่ะหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณผู้ชมขึ้นมาแล้วนี่ค่ะสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่หน้าจอตอนนี้นะคะสแกนกันเลยค่ะสแกน QR code เรียบร้อยแล้วเนี่ยเขาก็จะให้คุณผู้ชมกรอกรายละเอียดก็กรอกรายละเอียดให้ครบถ้วนก็มีสิทธิ์ลุ้นรางวัลได้ทันทีนะคะร่วมลุ้นกันได้ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงวันที่ 7 พฤศจิกายนนี้ค่ะและติดตามการประกาศผลผู้โชคดีได้ทาง Facebook ยันมาไทยแลนด์แฟนคลับในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นี้นะคะบอกเลยว่ายันมาเขาคืนกำไรให้เกษตรกรแบบจัดเต็มจริงๆใครยังไม่ได้ลงทะเบียนรีบสแกนกันเลยนะคะนี่ค่ะ QR code ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้เรียบร้อยค่ะ
ครับ เดี๋ยวเราพักกันครู่เดียวนะฮะช่วงหน้ากลับมาตามข่าวกันต่อครับ
เปลี่ยนมาใช้ถุงขยะฮีโร่หนากว่า3เท่าไม่ต้องซ้อนถุงถุงหิ้ว LL Hero เหนียวใสไฮโซถุงขยะหูผูกฮีโร่ผูกง่ายหอมด้วยถุงซิป2ชั้นฮีโร่เก็บสะดวกทุกความสดมั่นใจใช้ถุงฮีโร่
พี่กระเบื้องไหล บอกแล้วต้องปูนจิงโจ้
2 in 1 เหนียวคูณ2ก่อกาวติดหนึบพื้นผนัง
ติดหนึบติดหนึบติดหนึบ เหนียวคูณ2
ก่อกาวตัวจริงต้องจิงโจ้ม่วงคุ้ม
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่
อันตะวันที่ตามฟ้าไทยเมนูไหนๆก็ไม่เค็มโดดก็จะมันตัวก็จะถูกใจอร่อยทุกเมนู ใช้ผงปรุงฟ้าไทยไม่เค็มโดด
อุ้ยผมขาด
หลุดร่วง
ปัญหาผมขาดหลุดร่วงพุ่งตรงมาใช้แชมพูไบโอเวทเลยเพราะสกัดจากสมุนไพรถึง7ชนิดช่วยลดผมขาดหลุดร่วงทำให้ผมดูแข็งแรงนุ่มสวยมีผลทดสอบยืนยันด้วยนะคะ
แชมพูไบโอเวทช่วยลดผมขาดหลุดร่วง
มีครีมนวดและ hair tonic ด้วยค่ะ
เจนเราต้องเริ่มเลย
ใส่ใจตัวเองวันนี้ Enjoy ชีวิตทุกวัน ดื่มแอนลีนเลย ไม่ต้องรอ
All New Honda Wave 125 ใหม่ ไปไหนก็ไปง่ายขึ้น ใหม่ระบบ Combine Brake เบรกได้มั่นใจขึ้น
All New Honda Wave 125 หนึ่งในผู้นำที่ทุกคนเชื่อมั่น
มันจึงเรามัน
ยาดมมิ้นมีขายแล้วที่7-Eleven
เทพไทยป้องกันฟันผุได้เหรอครับ
ได้สิคะ เทพไทยมีทั้งฟลูออไรด์และสมุนไพรเข้มข้น จึงป้องกันฟันผุได้ดี ดูแลทั่วถึงทั้งช่องปาก แม้ใช้แค่นิดเดียว เราจะบีบเต็มแปรงให้เปลืองทำไมล่ะคะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มีรสอ่อนโยนด้วยค่ะ
อุ๊ย ผิวคล้ำหมอง โดนอะไรมาเนี่ย
ไม่โดน ที่หมองเพราะยังไม่โดน
จิก้า AHA สกัด 100%พร้อมสารสกัดไข่มุกคอลลาเจน บอกลาผิวหมอง boost ผิวดูใส พร้อมช่วยกันแดด ใหม่ โทนเนอร์ผิวกายดูใส คล้ำตรงไหนดูใสตรงนั้น
ทำไมไม่มาซ่อมเครื่องกรองน้ำสักที
แล้วทำไมไม่ซื้อที่บ้านกรองน้ำล่ะ
หลังการขายบริการดี ไม่มีหนี ไม่มีทิ้ง
ซื้อเครื่องกรองน้ำต้องบ้านกรองน้ำ
มิติใหม่ผงกลอสซี่เล่นแสง
ด้วยเทคโนโลยีเอกสิทธิ์ Lamella Gloss เคลือบผมเส้นต่อเส้น เพื่อผม glossy เล่นแสง 8 เท่า สวย glam กว่าใคร ใหม่ TRESemmé Lamella Gloss
บ้านอบอุ่นเสมอ ด้วยเครื่องทำน้ำอุ่นรินใน ดีไซน์เรียบหรูพร้อมระบบความปลอดภัย อุ่นกายแบบผิวชุ่มชื้น อุ่นใจกับช่วงเวลาดีๆ รินใน Heat is Home
มันจึงเรามัน
ยาดมมิ้นมีขายแล้วที่7-Eleven
เศรษฐกิจชะลอตัว แนะนำประชาชนรัดเข็มขัด
รัดอยู่แล้วทำกินเองกับโรซาเชฟ at Home ใช้ขวดเดียวทำได้ตั้งหลายเมนู อร่อยง่ายใน 5 นาที
เยี่ยม
ดูแลกันแม้วันรัดเข็มขัดกับโรซาแฟมิลี่ฟู้ด
สูงวัยให้พร้อมต้องเตรียมก่อน 40 สูงวัยให้พร้อมต้องเริ่มออมเงิน ได้เงินมาต้องออมก่อนใช้อย่างน้อยที่สุด 10% ของรายได้ เรื่องเงินเรื่องซีเรียสนะครับ
ชอบของสดต้องมาบิ๊กซีสดคุ้มคุณภาพดีทุกวัน We are Fresh หมูสันนอกกิโลละ 109 บาท We are Fresh แซลมอนนอร์เวย์กิโลละ 499 บาทองุ่นแดงไร้เมล็ดเพียงกิโลละ 79 บาท ถึง 12 พฤศจิกายนนี้มาช็อปเลยที่บิ๊กซี
เจนเราต้องเริ่มเลย
ใส่ใจตัวเองวันนี้ Enjoy ชีวิตทุกวัน ดื่มแอนลีนเลย ไม่ต้องรอ
รู้ไหมเสียงหัวใจวูดดี้เป็นยังไง เสียงที่ทำให้รู้สึกแข็งแกร่งจากภายใน เสียงที่ทำให้มีชีวิตชีวา เสียงที่ทำให้เรารู้สึกปลอดภัย เสียงแห่งความสนุกที่เกิดขึ้นทุกเวลา ที่สำคัญที่สุดคือฟังเสียงของหัวใจตัวเอง เสียงหัวใจคนเราไม่เหมือนกัน ฟังเสียงหัวใจแล้วเก็บกระเป๋าไปเที่ยวไทยกันนะครับ
สนับสนุนโดยปุ๋ยเกล็ดชาลีเฟรดปุ๋ยเกรดดีมีคุณภาพปุ๋ยชาลีเฟรด ท้องอืดเคี้ยวแอร์เอ็กยาเม็ดแก้ท้องอืดท้องเฟ้อไซเมทิโคนอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยามั่นใจใช้ถุงฮีโร่ตัวเลือกที่ดีสำหรับทุกคน ไร่ทิพย์ถั่วลิสงคั่วหอมเจียวน้องใหม่ถั่วลิสงคั่ว mix กับหอมเจียวกรอบหอมเคี้ยวเพลินมันเต็มเม็ด
คุณผู้ชมครับเดี๋ยวตามเรื่องน้ำกันต่อหน่อยกันแล้วกัน ปทุมธานีเนี่ยตอนนี้ก็หนัก
ค่ะ
นะฮะมีร้านอาหารอยู่ร้านหนึ่งนะ
มหาชน
สนับสนุนโดยอะไรดีบุ๋มก็ว่าดีสบู่เบนเน็ตยืนยันว่าดีจริงด้วยยอดขายอันดับหนึ่ง10 ปีซ้อน เมื่อมีอาการคันซีมาโลชั่น ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา ไอเฮิร์บชูการ์ฟรีชุ่มคอมีสารสกัดสมุนไพร4ชนิด แลคตาซอยงาดำเข้มประโยชน์ทุกคำหอมงาดำอร่อยมาก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับกลับมาติดตามไทยรัฐนิวโชว์อีกช่วงนะครับช่วงนี้อยู่กับผมภาคภูมิและคุณอรัชพรนะฮะ
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับ